โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีชาว Iruna Thailand ทุกท่านด้วยนะ คลิปนี้ผมก็จะสอนอัพอเลอตานะอเลอตาก็ เดี๋ยวผมให้ดูในร้านตีเหล็กว่า มันเป็นยังไง มันเป็นเสริมอ่ะ คล้ายๆเป็นเกาะที่ไรอ่ะ โอเคอเลอตาก็ตัวนี้เลย option ก่อนอัพก็จะเป็น ATK MATK บวก 4% หลบเวทอาวุธบวก 5% HP สูงสุดบวก 10% ฟื้นฟู MP อัตโนมัติบวก 20% อันนี้คือยังไม่ได้อัพนะ ต่อไปก็ด้านขวามือก็เป็น option หลังอัพ option หลังอัพก็คือ ATK MATK บวก 7% หลบเวทอาวุธบวก 6% HP สูงสุดบวก 15% ฟื้นฟู MP อัตโนมัติ 20% อัตรา critical บวก 20 skill delay ลบ 1 วินาที option หลังอัพค่อนข้างจะดีนะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูว่ามัน drop จากตัวอะไรแล้วมันใช้อะไรบ้างนะครับ โอเค อันดับแรกคือเราต้องมีอเลอตา 1 ชิ้น แล้วก็เกาะไหล่ทหารม้า 1 ชิ้นนะ แล้วก็กระดองสีทอง 10 ชิ้น แล้วก็เปลือกหอยมันเงา 30 ชิ้น โอเค เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูของที่ต้องใช้นะว่ามัน drop ที่ไหน โอเค ขอตัดไปเจอกันที่ มอนที่ drop เลยแล้วกัน โอเค บอสตัวนี้ก็เป็นบอสลูอานะ ก็เป็นต้องหาเกาะไหล่ทหารม้าก็เป็นขยะ rare item ของบอสนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะตกยากนะ แล้วก็บอสก็จะค่อนข้างโหดนะ โอเค ก็ตัดไปที่ชิ้นต่อไปกันเลย โอเค เจ้าเต่าโกลรอเกอร์ตัวนี้ก็ drop เป็นขยะ 2 นะ เดี๋ยวก็ใช้ 10 อัน โอเค เจ้าเต่าไอเต่าตัวเนี้ยก็ drop เป็นขยะ 2 ใช้กระดองสีทองใช้ทั้งหมด 10 ชิ้นนะครับ ก็เป็นขยะ 2 ก็ตกไม่ยาก ก็ drop ค่อนข้างง่ายนะ ก็แบบเดียวใช้ 10 ชิ้น โอเค ก็ขอตัดไปตัวถัดไปแล้วกัน โอเค ก็เจ้าอันเมจา เจ้าหอยตัวนี้ก็จะ drop เป็นเปลือกหอยมันเงานะ ก็เป็นขยะ 2 ก็ตกยากนิดนึง ก็ใช้ 30 อันนะ ก็โอเค เดี๋ยวผมขอ drop ให้เสร็จก่อน แล้วก็ไปดู เดี๋ยวก็จะพาไปอัพนะ โอเค ขอตัว drop แป๊บนึง โอเค ผมก็ได้หาของครบหมดทุกอย่างละ ก็ของก็มีตามนี้เลย กระดองสีทอง 10 ชิ้น เปลือกหอยมันเงา 30 ชิ้น แล้วก็เกาะไหล่ทหารม้า 1 ชิ้นนะครับ โอเคเลยตาผมก็อยู่นี่นะ อันนี้ option ยังไม่ได้อัพนะ อันนี้ผมยัดหินมั่วซั่วไปนะ โอเค ก็ไปอัพกันเลย ผลิตอาวุธเสริมอเลอตาใช่ ก๊อกก๊อกก๊อกโอเค อัพเสร็จแล้ว option ผมก็อ่านไปต้นคลิปนะ อะไรบ้าง อัพเสร็จแล้ว option มันเป็นไง โอเค ด้านที่ผมจิ้มด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็น option ที่ยังไม่ได้อัพนะครับ ด้านขวามือที่ผมจิ้มนี่ก็จะเป็น option ที่อัพเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ skill นั่นอะไรมันก็ option มันก็ค่อนข้างดีนะ ผมติดใจตรงที่เนี่ย skill delay -1 วินาที แล้วก็ HP สูงสุดบวก 15 แล้วก็ฟื้นฟู MP อัตโนมัติ คือมันดีหมดทุกอย่างเลยนะอเลอตาเนี่ย คือใส่ได้ทั้งสายกายภาพ และใส่ได้ทั้งสายเวทเลยนะ คือสาย ATK สาย MATK ก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะยัดหิน สมมุติ เราเล่นสาย เราเล่นสายเวทก่อน เราก็ใส่เป็นพวกยูชิรุต อะไรพวกเนี้ยได้หมดนะครับ ถ้าเล่นสายพวกกายภาพที่เน้น ATK ก็ใส่เป็นลาทอน กังเอ วีด้า อะไรพวกนี้สารพัด สามารถ คืออเลอตาเนี่ยสามารถใส่ได้ทั้งสอง พูดว่าสองสายเนาะก็สายที่ ATK กับ MATK นะ สามารถใส่ได้เหมือนกันหมดเลย โอเค ก็ อัพเสร็จแล้ว โอเค อัพเสร็จแล้วก็ถอดเลย โอเค อัพเสร็จแล้วผมก็มีอะไรเพิ่มเติมหน่อยก็มี FC แล้วก็แฟนอ่ะก็ หลายๆคนก็ถามผมมาว่า ไอ้ตรงกฎที่ สามารถแบบ เปลี่ยนเซต item อ่ะ เปลี่ยน item เซตอ่ะ เนี่ย ตรงนี้ที่ผมกดเนี่ย มันเปลี่ยนยังไง คือผมก็เชื่อว่าหลายๆช่องอ่ะ ก็ทำกันไปหมดเรียบร้อยแล้วแหละ ก็ นะ ก็ไปดูช่องอื่นได้ แต่อันนี้ผมก็จะทำให้ดูคร่าวๆนะ มันทำยังไง โอเค อันดับแรกคุณก็กดไปที่มุมบนซ้ายมือนะครับ แล้วก็กดคำว่า community นะ แล้วก็หาคำว่าคำใช้บ่อย โอเค คือถ้า คุณไม่เคยจัดเซตเลย คือคุณเข้ามาหน้าแรกนะ คือมันจะโล่งเลยนะ มันจะไม่มีแบบผมนะ คือ คุณเข้ามาปุ๊บมันจะโล่ง คุณก็กดเลข1ไปเลย แล้วคุณก็ กดแก้ไขไป โอเค เรื่องอะไร สมมติคุณจะเอา damage คุณก็พิมพ์ damage ไปตืดๆๆๆโอเค สมมติผมพิมพ์เสร็จแล้ว โอเค ส่วนในเรื่อง อะไร คุณก็ พิมพ์ชื่ออาวุธพิมพ์แบบไหนเหรอ โอเค เดี๋ยวผมก็จะให้ทุกคนดูนะ โอเค พิมพ์แบบนี้ นี่เลยนะครับ ก็ตามนี้เลย โอเค เดี๋ยวผมเอาไอ้ตรงนี้หลบก่อน โอเค พิมพ์แบบนี้ก็คือ อาวุธ ชุด เสริมแหวนสามารถใส่ได้เหมือนกันนะ ก็คือต้องใส่แบบนี้นะ S แล้วก็ E B ป่ะ ผิดต้องขออภัยด้วยนะ แล้วก็ใส่ชื่ออาวุธเรานะ คืออาวุธ ที่อัพแล้ว ไอ้บวก9บวกอะไรอ่ะ คือเราไม่ต้องใส่นะบวก9นะ สมมติเรามี อ่ะชวาผมคือ ชวาผมแบบว่ายังไง อันนี้คือชวาผมบวก9แล้ว อัพแล้ว คือไม่ต้องไปแบบว่าใส่1ใส่2ไม่ต้องไปใส่บวก9นะ คือใส่แค่ชื่ออาวุธพอนะ เข้าใจปะ เออ ไม่ได้งงนะ โอเค ถ้างงก็ คนอื่นก็ทำคลิปก็ลองไปดูช่องอื่นได้ โอเค ก็ คลิปนี้ก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ